เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวนกจะแบ่งปันเรื่องการโพสต์รูปนะคะในสตอรี่เนาะ ทีนี้การโพสต์รูปในสตอรี่เราอาจจะไปทำเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับโลโก้ของเราอะค่ะเพื่อนๆไปดู คือ เวลาเราโพสต์รูปสินค้าหรือโพสต์อะไรอย่างเงี้ย เราทำเป็นแนวเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาพ PNG เนาะไม่มีพื้นหลัง เนี่ยจะทำเป็นรูปของตัวเองแล้วก็ใส่โลโก้ Droplist อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีรหัสแนะนำของเรา เพื่อเอาไว้ เขาเรียกว่าลายน้ำอะค่ะ แปะไว้พวกแบบบนรูปหรือว่าตัวสินค้าอะไรเงี้ยได้หมดเลย ทีนี้จะทำยังไงก็คือหนึ่งเลยคือ มันจะมีรูปของเราใช่ไหมคะ ที่โล่งๆ ทีนี้เราใช้ตัวเว็บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนกส่งให้ทุกคนนะ เว็บเนี้ยพอเราคลิกขึ้นมา มันก็จะให้เราโหลดรูป เราก็ไปดึงรูปจากคลังรูปของเรา อ่ะอย่างเช่น สมมตินกเอารูปของน้องพิมพ์ <laughs> โอเค เราดึงเข้ามา มันจะลบพื้นหลังให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วให้เราอ่ะกดดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ให้กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป แล้วก็บันทึกภาพปุ๊บ พอบันทึกภาพ เราก็กดเสร็จสิ้นใช่ไหม เราก็ไปดูที่ แกลเลอรี่ของเรา แกลเลอรี่ของเราทีนี้แกลเลอรี่ของเราอ่ะ มันก็จะได้รูปที่เป็นแบบนี้ เป็นแบบเป็น PNG คือไม่มีพื้นหลังแล้ว ทีนี้ เราไปแต่งรูปก่อน โดยใช้แอปเนี้ยค่ะ Phonto โอเค อ่านว่า Phonto ให้เรากด ตรงเดี๋ยวนะ น่าจะเป็น Paint Image Paint Image โอ๊ยตายแล้วนกอ่านไม่ออก โอเค กดตรงนี้แล้วก็มาที่สีดำ แล้วเราก็มาเลือกที่ Color แล้วก็ Alpha ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เลื่อนให้มันเป็น0แล้วก็ Apply ปึ๊บ ด้านบน แล้วก็กด Use อะค่ะ นี่ Use ใช้ ปึ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นเพจนะคะ ให้เราเอาไว้แต่งรูปแล้ว ทีนี้เราก็มาที่3ขีดตรงนี้ มาที่ Add Image แล้วก็ไปเอารูปที่เป็น PNG เนาะ เอาเข้าไปในนี้ เนี่ยเราติ๊กที่รูป แล้วก็มันจะมีให้เราแบบย่อขยายขนาดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นี่เราลองดูก่อนนะ ปึ๊บ แล้วทีนี้เราอยากได้โลโก้ของ Droplist เราก็เข้าไปเอาโลโก้ Droplist นะคะ สมมุติว่าโลโก้ Droplist ฟึบ แล้วเราเซฟไว้แบบว่าต้นๆเลยเนาะทุกคนปึ๊บ แล้วเราก็เลือกได้อีกว่าจะให้เป็นกลมเป็นเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนกเลือกเป็นแบบกลม โอเคแล้วนกก็แตะที่รูปแล้วก็ resize มันลงคือแบบให้มันเล็กๆหน่อย อย่างนี้ก็ได้แล้วก็หรือจะลากรูปมาอยู่อย่างนี้ให้มันอยู่แนวๆด้านบน ทีนี้เราแตะที่พื้นตรงนี้ค่ะมันจะให้เราแบบเขียนข้อความได้เราอาจจะแบบ โหลดแอปเนาะ โหลดแอป ช้อปปิ้ง ฟรี โอเคแล้วก็เลือกฟอนต์ได้ คือแบบเราแล้วแต่เรานะว่าเราไปโหลดมาแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ ให้แบบว่าให้มันอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยคือได้ แล้วก็กด ลดขนาดมันนิดนึงแล้วก็เอียงมานิดนึงทุกคน เอียงมานิดนึงจะเอียงแบบไหนอ่ะเอียงแบบอย่างนี้ก็ได้โหลดแอปฟรีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า Droplist Droplist แบบนี้ก็ได้ฟึบ โอเค เราอาจจะไม่ต้องพิมพ์หรือจะพิมพ์ก็ได้นะคะโหลดแอปฟรีอย่างนี้สมมตินกไม่เอาคำว่า Droplist แต่ให้ใส่ว่าเป็นรหัสแนะนำ รหัส แนะนำ ลองดูนะทุกคน แล้วเราก็เอียง นี่จะเอียงให้มันเท่าๆกันก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นมา กดบวกกดลบได้หมดเลยทุกคน ฟึบฟึบอย่างนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยเราจะเปลี่ยนสีของตัว อักษรก็ได้นะคะเนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนสีนะทุกคนแล้วก็มา create ที่เป็นแบบ หลายๆสีก็ได้เนี่ยทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้มันก็จะมี pattern มาให้ส่วนใหญ่นกก็จะ ใช้ประมาณอยู่เท่านี้ค่ะ สมมุติลองนะแล้วก็ apply แล้วก็มากดที่สไตล์ปึ๊บ แล้วเราก็มาเลือกความแบบมีมิติความนูนแล้วก็ ขยับมานิดนึงขยับเงานิดนึงแล้วก็กดใช้ประมาณนี้ ข้างล่างเราจะใส่เป็นแบบสีเต็มก็ได้หรือจะเอาเป็นแบบ สีที่เหมือนกับตัวตะกี้นี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความแบบอยากจะให้เด่นเดี่ยวๆไหมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือเราก็จะได้ตัวเขาเรียกว่าลายน้ำของเราแล้วค่ะ ทีนี้ เราก็กดตรงนี้ แล้วเลื่อนขึ้นไปนิดนึง Save Image เป็น PNG เนาะฟึบ โอเค มันจะโฆษณาเราไม่ต้องสนใจเนาะเราก็ไปดูว่าภารกิจเราสำเร็จไหม โอเคอันนี้ก็คือเป็นลายน้ำของเรานะคะเอาไว้แบบว่าเอาไว้ใส่ในรูปหรือใส่ในสินค้าต่างๆเนาะทุกคนเนี่ยไอตัวอักษรเนี่ยทุกคนอาจจะแบบใช้เป็น ฟอนต์อื่นก็ได้นะให้มันแบบว่าเห็นรหัสแนะนำเราที่มันดีๆให้มันแบบไม่งงอ่ะเวลาคนดาวน์โหลดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกดรหัสตามเราอะค่ะ ทีนี้พอเราได้รูปนั้นแล้วใช่ไหมเราอะจะไป โพสใน story เพราะว่าคนอะค่อนข้างที่จะเห็นเยอะเราอาจจะแบบ เลือกรูปเนาะทุกคน อาจจะเป็นรูปสินค้าสมมติ รูปสินค้า ประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บ เนี่ยประมาณแบบ เรากินอันนี้อยู่นะเราอาจจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ เอามาใส่อย่างนี้ใช่ไหมคือเราใช้นิ้วย่อขยายอย่างเงี้ยได้แล้วก็มา แล้วทุกคนมาที่สติกเกอร์เนี่ยค่ะ แล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ค่ะมันสามารถให้เราเอารูปแบบดึงเข้าไปได้แล้วก็คลิกตัวสติกเกอร์ นะคะแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน <laughs> น้องพิมพ์ทำอะไรลูก อย่าไปทำอย่างนั้น มันจะเข้าพัดลมลูก อย่างนี้ มันเข้าไปในพัดลมไงตรงเนี้ย อย่าไปแหย่เข้าไปนะลูกนะ โอเคค่ะทุกคนเนี่ยเราย่อขยายแบบนี้ได้ เนี่ยค่ะ จะให้มันอยู่ในเฟรมอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าให้มันแบบพาดๆกับรูปของเราก็ได้เนี่ย กับรูปที่เราถ่ายมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะแบบ พิมพ์นิดหน่อยว่าเป็นบัลโลเซ่นะอะไรอย่างนี้ บัลโลเซ่ คอลลาเจน คอลลาเจน อย่างนี้ก็ได้ แบบ แบบให้มันมีอะไรเข้าไป ผิวขาวใส ตรงผิวขาวใสตรงเนี้ยเราก็อาจจะขยาย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยให้เรากด เนี่ยมันจะมีให้เราบันทึกได้ด้วยนะทุกคน เราลองบันทึก แล้วก็สามารถที่จะแชร์ไปใน story เนี่ยมันก็จะแบบ โหลด เนี่ยรอมันโหลดนิดนึงแล้วเราค่อยเข้าไปดูอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราเข้าไปดูตะกี้นี้ว่ามันอันนี้เห็นไหมทุกคนพอทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบรูปแบบนี้ค่ะ แล้วเราอ่ะจะเอารูปที่เราทำอ่ะไปโพสต์ IG หรือโพสต์อะไรอย่างเงี้ยที่อื่นก็ได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมโพสต์ใน LINE ไทม์ไลน์ของเราก็ได้เนี่ยมันอันนี้คือที่เราเซฟมามันก็จะเป็นรูปแบบนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาแต่งรูป
เล่นเกมกับไหม เล่นเกมอันนี้กับไหม
ใน story ได้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนลองทำดู
อร่อยง่าย
เนี่ยทุกคนลองทำดูนะ